อ่ะแล้วแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามันโดนคู่เลย
เฮ้ยสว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 ย
มันโดนคู่เลยมันโดนคู่เลย
สวยสวยแตงหมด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 
สวยสวย
แตงหมดแตงหมด
คนที่อะไรเงี้ย
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ YaeMiko ซีนะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเลยนะที่เรามาค่อนข้างบ่อยนะครับ มาทีก็ติดกัน สอง คลิปประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยใครที่ตามผมมานะครับนี่เห็นปะมีกิจกรรมตามมาด้วยนะครับ จะได้เป็นของตามนี้เลย ก็เป็นพวก เอ่อตัวละครไอ้ที่มันชื่อตัวอะไรผมลืมแล้วมันอยู่ในอนิเมะหนึ่งสักอย่างเนี่ยแหละเออแล้วก็เป็นเซต อ่าน้ำแข็งแล้วกันเนาะเออแล้วก็เป็นยศนะครับดีเลือดแล้วก็บิตคอยอะไรพวกนี้ไปสุ่มกาชานะครับผม แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นนะจะมีประมาณนี้เห็นปะ ก็มีทั้งเอ่อมีดตัวสูงเป็นซอมบี้มีดเขาเรียกว่าอะไรวะเอ่อมือผีแล้วมีเซตห้าสิบเซตเก้าสิบร้อยห้าสิบแล้วก็สูงสุดจะเป็นสามร้อยนะครับผมแล้วก็ของโปรโมชั่นเนี่ยสามารถฟาร์มได้ด้วยนะเออเดี๋ยวผมเอ่อลงไปดูให้นะครับว่ามันต้องใช้อะไรในการ craft ด้วยนะตัวละครเนี่ยจะมีตัวสามร้อยนะครับประมาณนี้ แล้วก็ของ craft เห็นปะ อันนี้คือของฟาร์มได้หมดเลยนะเออเราก็ฟาร์มตัวพวกสั่งทงสั่งทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เซตเนี่ยเห็นปะมีเซตมีโฮม เอ พี ครบเลยประมาณนี้ แล้วก็เป็นพวกตัวละครตั้งแต่เวลหนึ่งถึงเวลเจ็ดนะครับความสามารถผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออก็สุ่มเอานะเดี๋ยวผมไปดูให้ด้วยว่าต้องมีสุ่มอะไรหรือเปล่านะครับ โอเคเขาของเวลาเวลาอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะอันนี้แชร์สิบกลุ่มนะครับก็ได้ วี พี สิบสาม ไปด้วยนะเออสำหรับใครที่ไม่มี วี พี เล่นนะครับเห็นปะนี่คือรายละเอียดต่างๆนะใครอยากดูเพิ่มเติมเนี่ยก็ ลองเข้ากลุ่มมาดูได้นะครับปักหมุดมันมีบอกอยู่นะเอออันนี้ก็เป็น วี พี เห็นปะ วี พี สิบสาม เติม อันนี้ วี พี อะไรปะเนี่ย มันเหมือนนี้หรือเปล่า นี่เหมือนกันหรือเปล่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันน่าจะ เหมือนเหรอ ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็มียศพ่อค้านะครับถึกเอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยโทษทีเติม ห้าพัน ถึก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับในการเอ่อช่วยของยศพ่อค้านะก็จะมี เออก็โกงนั่นแหละประมาณนั้นแล้วกันแต่เลือดถึกสามนี่ก็ผมไม่แน่ใจมันช่วยเยอะหรือเปล่านะแล้วแต่แนวเซิร์ฟนะครับแล้วก็มีตัวสั่งทำนะปิดท้ายมีตัวสามร้อยกับตัวห้าร้อยนะครับผม ประมาณนี้สำหรับรายละเอียดเซิร์ฟนะครับไม่น่ามีอะไรเยอะแล้วนะเออมีคน stream มาด้วยเดี๋ยวผม ล่าให้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกล่องให้ดู จะมาสุ่มของให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมดูก่อนว่า มีอะไรให้สุ่มไหม ก็เป็นกาชาเนาะ ผมว่าไม่น่ามีอะไรเยอะสำหรับกาชานะครับขอดูก่อน ไม่ได้ยินเสียงเกมนะต้องเออผมปิดเอาไว้นะเผื่อมันมีเอ่ออะไรแทรกเข้ามานะครับนี่เป็น กาชาเนี่ยก็จะเป็นพวก วี พี มีด้วยนะครับผมเป็นเซต วี พี นะมีตู้ด้วยเห็นปะ เอออันนี้เป็นเก้าสิบใหม่แล้วก็กดตัว P นะครับเป็นการ craft ของนะเห็นปะ เอาสามร้อยมาครับ เอ็ม วี พี แล้วก็เดี๋ยวไปฟาร์มไหนเดี๋ยวผมออกไปฟาร์มให้ดูด้วยนะขอสุ่มอันนี้ก่อน ก็จะเป็นพวก มือผีเป็ดตกปลาใช่ป่ะเป็ดตกปลาปืนร้อยสิบอะไรพวกนี้นะครับผม ของก็ค่อนข้างที่จะ อ่าเกลือในระดับหนึ่งนะ แต่มัน ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันฟ้าอุ้ยนี่ตู้เติมเงิน ก็เอ่อถ้าถ้าให้ผมเดาเอ้ยถ้าให้ผมดูจากตามเนื้อผ้านะครับก็ค่อนข้างเกลือนะสำหรับผมนะ เออก็เอาง่ายตาม ตาม rate แล้วกันเนาะประมาณนี้ พูดไม่ออกเหมือนกัน พูดไม่ถูก พูดไม่ออกคืออะไรของงานวะเอาใหม่เอาใหม่ อ่า น่า น่าผมสุ่มให้สักสองสามรอบแล้วกันนะครับสำหรับ เห็นว่ามีคนวิ่งมีคนเล่น เอ็ม วี พี ใหม่ด้วยเห็นปะ เออเขาเอามาฟาร์มกันนะครับ โอเค ขอสุ่มอีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะแล้วเราค่อย เออแต่เสียงมันเท่มากเลยนะ ผมอยากให้ฟังมากเลย เดี๋ยว รอผมฟาร์มก่อนแล้วกัน โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดกล่องเดี๋ยวเราไปฟาร์มให้ดูนิดหน่อยนะนะก่อนไปฟาร์มผมจะเห็นเห็นว่ามันจะดีจ้า เสียงแม่งเท่จัดน่ารักจัดอะ ดีจ้า เดี๋ยวผมฟาร์มให้ดูสักครู่ เอาแบบ เซตกึ่มๆไปฟาร์มมาดีกว่าเดี๋ยวโดนแย่งหมดนะครับ เอ่อร้อยสิบกันเนาะ ร้อยห้าสิบเซตแล้วกัน นี่มีกล่องพร้อมยิงพร้อมนะครับผม ไม่ต้องจัดตัวหัว เอ้ย ไม่ต้องจัดอะไรวะ แม็กยาให้เปลืองเวลานะครับ เดี๋ยวผมฟาร์มให้ดูว่ามันจะได้อะไรบ้างนะ ฟอส เอ็ม วี พี น่าจะมีคนฟาร์มไปแล้ว เห็นปะไอ้ลูกกลมๆเนี่ยเอาไป เอ่อ craft ตัว P ได้นะครับ เห็นปะพวก เนี่ยหูจะใช้เยอะอยู่นะ แปดพงแปดพันอันนะ ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่บอสมันก็มาเรื่อยๆนะครับ เห็นปะ เนี่ย ก็ขยันเก็บกันหน่อยนะ เออประมาณนี้แล้วกัน เบ็ดตกปงเบ็ดตกปลา อ๋อ อันนี้เป็นเหยื่อนะครับ อะไรประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเรา ไป ล่า stream ดีกว่าไม่ให้เพื่อนเสียเวลานะครับผม
One hour later.
ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ลงหนึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจัดให้หน่อยแล้วกันสำหรับหนึ่งหนึ่งนะ ไป
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลยอะ
เฮ้ยทำไมมันถึกจังวะ จัดให้หน่อยหนึ่งหนึ่งอะ โอ้โห หัวทุกเม็ด ว้า สามร้อยแตก ผมอยากปรับเวลาวะมันปรับได้ปะวะ โอเค ปรับได้
ดีจ้ะ
อุ้ย ค้างไปเลย เก็บของนานซะด้วย ว้าว ดูซิ เล่นอะไรต่อ เซตอะไรอีกกันอะ
ดีจ้ะ
เซตอะไรวะ ผมไม่มีอะ เอส เอส ใหม่เลยเหรอ เฮ้ย ไม่มี เฮ้ย ไม่มี เซตที่อะไรอีกอะ ถึงเท่าไหร่วะ อ๋อ สิบเจ็ด เฮ้ย เข้าเท่ากันเหรอ อู้ปืนแรง ปืนแรงมาก ใช่วะ ใช่ปืนที่ เราจะเจอจริงเหรอวะ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลยอะ
ว้า นี่ไง เป็นไง เอส เอส แตก เอส เอส ใหม่ damage เท่าไหร่ อันนี้พันสอง เอ้า เท่ากัน damage เท่ากันเฉย อ๋อ เอ้า ดิดเลย
ดีจ้ะ
ว้า ไอเดสใหม่มานะครับ แต่ตอนนี้ผมอยากแคมป์หนึ่งหนึ่งอยู่นะ แบบอยากหาแต่ไม่ได้มีคนแล้วเราตัดไปก่อนแล้วกัน ไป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 
เออว่ะ
แบบเซิร์ฟนี้ผมบอกเลย
ดูดิเนี่ย
ไม่ต้องมีฟังก์ชัน dev ก็ไหวชิว
เออที่พี่โกโจไปพี่โกโจ
ว้า อุ้ยโกโจมาทำคลิปแล้ววะเฮ้ย
มีตีแล้วมีตีแล้ว
มา stream
เออพี่ไปตีกับ
ที่คนมันเยอะกว่านี้นะครับ เขาไปตกปงตกปลากันหมดเลย
ไม่มันเล่นกันก่อนก่อนแค่ละห้า
ผมเห็นนะ
เดี๋ยวรอพวกนั้นมาแล้วค่อยเล่น
ตั้งแต่
ได้ได้
ไอ้พวกไหนวะ
ปั๊บ ที่ผมเล่นเนี่ยมันอ่าจากต้นคลิปอะเนาะมันเท่าร้อยสิบนะครับ
ร้อยแล้วนะ
เป็นหัวโต๊ะก็
ไม่ได้เซตอะไรอะไรโกโจนะ ว้า ว้าเอ้า ทำไมเข้ายี่สิบแปดเลยวะ
หัวผีอยู่ไหนวะ
ทำไมมันเข้ายี่สิบแปดเลยอ่ะเอ้าทำไมร้อยสิบ อ๋อ ปืนผมมันเท่าสามร้อยนะครับ
ปืนกูก็แรงเนอะ
ว้าแตก
โจตีหน่อย
ร้อยห้าสิบแตก
ไม่ใช่หัวตีไม่ใช่หัวตี
เจ็ดเก้
ไอ้วันนี้เป็นอะไรอ่ะ
แต ก
งอมอ่ะ
เปล่า
ตายหมด โดยเอลเอาหมดเอากูด้วยไอ้สัส
แต ก
โจโจตัวปลอมเนี่ย
ว้า
กูไม่
ไม่แรงไม่แรงคิดเองมึงคิดเองไม่แรงไม่แรงมึงคิดเอง
โหแต่ปืนแม่งแรงจริง นี่ไงไม่แรง
กูว่าเราไปห้อง
เฮีย วี เอสไหนวะน่ะ
no วีพี
เวียเข้าสามร้อย
ดีกว่าไหมเพื่อน
มันไม่ใช่
เพื่อนเรากูว่าเราไปห้อง
วีพี
no วี
มันคือสามร้อย
พี ดีกว่าแต่นี่ เอ วี พี มันตัวบิด
ไปไปดิ
มันไม่ได้โนนะ
เฮียมือมือผีผมมีอยู่หกสิบกว่าอันไอ้เฮียโคตรเยอะ
เฮ้ยชิ้นนี้มันถึกจังวะ
ไม่ใช่แต่
เฮ้ยขึ้นมาช่วยหน่อยดิเพื่อน
เฮ้ยไม่ถึกไปอ่ะ
มันน่ามันตายอ่ะ
ไอ้ชี้เก็บก่อนแล้ว
ขึ้นมาเอามาหน่อยดิ เอาพี่เร็วกูโจเอาเวส
ว้าดีก่อน ว้าเหมือนผมจะใส่ตัวตัวผิดนะ
ใครครับพวกไหนครับพวกไหนอะไรในดิสอะไรซัดให้
นี่ไงชุดเดียวหาย
มาดิมาดิ
มือผีผมมีเป็นร้อยตอนเนี้ย
ปากเก่าๆดูกูเหลาให้ด้วยล่ะ
เออแม่งเสียงเยอะอ่ะ
เยอะจริงเยอะ
ว้าย
นี่ไง
เปรียบเทียบกับปืนนะแม่
หันสวนแบบ professional แต่ชิ้นนี่ถึกจริงนี่ไงแต่งไปดิ
ฮารุบอจัด
จริงจริงจริงปืนปืนร้อย
แต่งไปดิ
ตรงหัวมีแค่
เพื่อนย้ายเพื่อน
อุ้ยสามร้อย
ตัวตัว
ย้ายเพื่อนเราไปห้อง no เอ็ม วี พี กันเพื่อน
ว้ายหนีดีกว่า
แค่ไปห้อง no เอ็ม วี พี กันเพื่อน
เดี๋ยวนี้กูว่ายบ่อยนะนี่
เดี๋ยวเพื่อน
ไปไปเข้าโซนนะครับ
ไปดิพี่ไปไปพี่ดิเลยพี่โกโจ
ไป ไปไปย้ายย้ายย้าย
ว้าวเอาโกโจย้าย
ไปย้ายไปห้อง no
พี่ตัวนี้
เฉย เฮ้ยได้เอเดใหม่มาด้วย
โหลใครหาตีอีกบ้างอ่ะ
เท่าเอเดเท่าร้อยสิบนะครับ
ผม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 
ว้ายเข้าโซนดีกว่า เราต้องเปลี่ยนตัวสามร้อย อ่างานเนี้ย เอาเขาน่าจะไปอีกเซิร์ฟหนึ่งนะเราไปอีกเซิร์ฟหนึ่งไปไปไป ผมเล่นร้อยสิบเลยแล้วกันเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันลงสามร้อยไม่ได้ครับมันเป็น no เอ็ม วี พี แต่ผมก็งงว่าทำไมมันลงสามร้อยไม่ได้ งงเหมือนกัน งงเหมือนกัน โอ้โหปืนร้อยสิบโคตรปังเลยเฮีย ไป ผมว่าเขาแจกร้อยสิบอยู่หรือเปล่าผมไม่มั่นใจเหมือนกัน โอ้โหต้องโดดไม่มีตี้เลยวะ ไม่มีตี้อย่างเงี้ยเล่นยากมากไม่เป็นไร ไม่มีของโกง
อย่างนี้ก็ต้อง
แตก แตกอีกเนี่ย
แตกดิ
โอ้โห แต่กันละนาวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาเกินพี่ก็เอาเกินพี่ก็เอาเกิน
ว้า
เอเอสตัดน้ำใหม่แล้วเหรอแต่แรกมัน
ผมใส่กระเป๋าเลยลืม
ห้าร้อยเองไม่เหรอวะ
เอาจะเอาใช่ไหมล่ะ
ไปไว้
ทุกเมตร
เด็กๆไปน้อง
เก็บ ไม่แต่ร้อยสิบผมเห็นไม่เขาไม่เก็บเลยไม่ต้องเก็บก็ได้นะ
ไอ้ตีเลขหกไปหน่อยเดี๋ยวโจ
ตีเลขหกไม่ใช่กูเฮ้ยมีคนตีผมมาเอ้าไม่ใช่ไอ้เหี้ยทำไมมันกระพริบกระพริบวะ ว้ายเกิดรับตีกู
เลขหกอ่ะเลขหกอ่ะ
มาดิ ฟันทุกเม็ดนะ จะสวนไม่ได้น้อง
แจกปลาได้แจกของ
ไปเพื่อนเพื่อนเราขึ้นพร้อมกันเพื่อน
แอดมินก็ไม่ใช่
ว้าวหนีดีกว่า เอาเชือกนะคะมาได้นะ
ตกตกปลาก็โดน เอ็ม วี พี สิครับ
โหเอ้าแตก
เด็กๆไป
ไม่ได้แตก
กระดาษกูวะ
ไม่ตายได้ไงวะ
มาดิ
เอาไปใส่ทุกเม็ดเลย
มาดิ
ใครจะไปก็ไปเด้อแบบตกปลาเหี้ยไปก็โดน
เสียงกูโจเป็นไรวะ เพื่อนไม่เชื่อกูยิงอ่ะ
เอ็ม วี พี เกลื่อนเซิร์ฟอ่ะ
เอ้า
ใครจะไปก็ไปเด้อ
ว้ายเสียงกูโจเป็นอะไรไม่รู้ ทำให้กูหงุดหงิด
ไม่ลา
กูหนีก่อนแล้วโหเสียงไม่โคตรแตกอ่ะ ไปปิดเลยปิดเลย เดี๋ยวเราเล่นเป็น เอ เอส ดีกว่านะครับ
ใช่เหรอแจกไหน
เอ เอส เนี่ยเท่าร้อยสิบนะแต่ว่า อ่ามัน สำหรับผมมันไม่บังเลยอะมา ไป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  คนมันไปตกปลากันหมดเลยผมไม่รู้ว่าทำไม
หายเหมือนกัน
มันไปเซิร์ฟตกปลา มันน่าจะเล่น เอ็ม วี พี กันหรือเปล่า เราอยู่เซิร์ฟนี้แหละไม่เป็นไร เราได้สามร้อยมาแล้วชิว
ๆเฮ้ยเพื่อนกูเพื่อนกูมึงใจเย็นนี่
ไปไป
เฮ้ย ยิงเพื่อนกูไม่ยั้งเลยเนี่ย
ว้าวเกือบตาย วิปืนนี้ยิงง่ายจังวะ
เราไม่ตีกูด้วยนะ
ไปไปไป
มาทางนี้เพื่อนมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
โอ้
เฮ้ยเน็ตกูเป็นไรไม่รู้อ่ะ
เออเป็นไรวะเน็ตเป็นไรวะเพื่อน
เออ
ไม่ดีหนุ่ม
อยู่แต่หน้าเนี้ยมันกำลังทำงาน
แตกนะกูบอกเลย
นานที่ไหน
โอ้โหโอ้โหทุกเม็ดอย่างงี้
เกมใหม่เนี่ย
โอ้โหโหทุกเม็ดอย่างงี้ไอ้สัตว์แตกไปดิ
ไอ้วัดเลยวัดเมฆเลยอย่าไป
วัดไหมไอ้หนุ่ม วัดไหมวัดกับพี่ไหมน้อง วัดกับพี่ไหม ว้าว หนีดีกว่า ว้าว
แตกแน่
ไม่แตก
ที่ล็อกกู
ล็อกกู <laughs> ไม่แตกชิว
นี่ผูกลากหัวทุกเม็ดอย่างคม
โอ้โหแตกเฮ้ย มาอยู่กับเซิร์ฟนี้ <laughs> ดูดิคนเต็มเลย มันมาอยู่เซิร์ฟนี้กันนะไอ้ผมเพิ่งเห็นผมต้องเล่น เอ็ม วี พี นะครับไม่งั้นอาจจะไม่ไหวนะ ไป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  ต้องโซโล่เอานะครับ อุ้ยไม่รู้นี่ไงเป็นกูวะ
ว่าไงครับพี่
ไปไป
เอ้า ไอ้ลูกกะลี
อุ้ยไม่ตาย
ก็เสียฟอร์มเลยขอโทษได้ไหมนะ
ไอ้เชี่ยไม่ตายเฉยเลย
คุยคุยกูดีๆก็ได้มันก็น้องกูนี่แหละ
ไอ้เชี่ยไม่ตายเฉยเลยกูงงเลย
เออหูมึงด่ากู
มาดิ
กูกูเสียความรู้สึก
มันตัวเชี่ยอะไรวะทำไมเข้าสิบหกวะ
ลูกกะหรี่ใส่พ่อตายเหรอ
มาดิ เฮ้ยมันยิงอะไรของมันอะ
ไอ้แอมมึงยิงปืนอะไรใส่กูเมื่อกี้อะ เย็นร้านแตกเธอกูด้วยไอ้เหี้ยอ่า
มาดิ
ชอบผีได้ชอบผีแล้วนะ
มาดิ
ไอ้เหี้ยเต่ามาด่ากูยิงแม่งดิยิงใหม่ดิยิงไอ้เหี้ยนี่ดิ
มามามาขอเอาดีเลยเอาดีเลย
กูชอบว่ะดีมากน้องกูไม่ชอบที่หน้าว่ะ
ยิงยิง
ยิงดียิงดีกูชอบเว้ยชอบที่หน้าแม่งว่ะชอบยิงดียิงไม่ชอบเอออย่างใหญ่
มาดิ
ชักว่าวได้ไปดูตรงเลย
เฮ้ยมันถึกจังวะ
เออ
อุ้ยเฮียมันมาเพิ่ม
อย่างใหญ่อย่างใหญ่
กูหนีเลยนั่นเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคโอเคมามามา
ใหญ่ ชอบเอาอีก
ไม้สัตว์ ขวาซ้ายกูได้หมดอะขวาซ้ายอะ ขวาซ้ายกูได้หมดแต่ขอสาวขอซ้ายแล้วกัน
มาดิมาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปควายมันมันถ่ายรูปก่อน
เฮ้ยยังมันร้องเพลงวะ
อยากขอสักครั้งได้
เฮ้ยอย่าร้องเพลงน้องขอร้อง
กลับมาตอบคำถามที่มีแต่เธอที่รู้
ช่วยมาถึงจังวะ นี่ไงตายสวย ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็เป็นเพื่อนกัน มาดิสัตว์ มึงมาทำไมมึงมาทำไม โอ้มันถึกไปอ่ะไอ้เหี้ย เนี่ย
เด็กๆไปน้อง
โอ้ โอ้
รักของเราที่สวยงาม จางหายไปตอนไหน
ไม่ตาย
อะไร คำถามยังค้างในใจ
มันถึกจังอ่ะ
ชวนมาตอบคำถามที่มีแต่
ไม่ดิ
เธอที่รู้
ไอ้เชี่ยยังแหลกเลยตอนเนี้ยเชี่ยโคตรกระตุกเลย กูว่าตัวชิ้นนี้มันถึกแปลกๆแล้ว แตกกระซัด มีพี่แตกนี่ ขอแคปเลยเอ้า โอ้ ไอ้เหี้ยกูโดนมือที่สามไอ้สัตว์ทำไมมันชุดเดียวตายอ่ะ เหี้ยอุตส่าห์ยิงแตกแล้วกูมัวแต่จะแคปรูป <laughs> ไม่คิดว่าจะมีใครแล้วไง เย้ยไม่เป็นไรกูเอาขึ้นปกอยู่ดีเว้ย <laughs> แม่งโอ้โหดูดูมันรอดักกูดิ
จัดให้อาชนะจัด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 ให้พี่อาชนะเขาหน่อยดิวะ
มาดิ
เฮ้ยแล้วเขาเยอะแล้วมึงไปลุมอะไรเขาอ่ะ
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวกลัวไม่เยอะ
ทีละตัวดิเออเดี๋ยว
กลัวไม่เยอะก็เฮียนะ เฮ้ย
นะเฮ้ย
ตีเลยตีเลย
เฮียกี่ตัวเนี่ย
โอ้ ดูรอกูดิ
เอาดิศึกนักทำ ยูทูบ มีล็อกตัวล่างตัวหนึ่งด้วยอ่ะเอาตัวเดียว
ไม่กลัวไม่กลัว
กลัวบ้างก็ดีนะ
เฮ้ย เอ็ม วี พี ออกว่ะ
โอ้
คนเรือไหว
เฮีย
เซิร์ฟพวกมึงไม่คิดจะเตี้ยเขานั่นหรอวะเฮ้ย
เฮ้ยไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัวก็เฮียแล้วแม่ง เอ็ม วี พี ตัวเลยสัตว์
โจ้แล้วน่ะ
แม่ง เอ็ม วี พี สักตัวเลยเฮีย ใครไหว อ๋อไอ้พวกนี้ใช่ไหมที่มันรอรวบผมอ่ะ ว่าแล้วไอ้เฮีย เชี่ยแม่งเป็นทีมงานเลยสัตว์ ผมก็ว่าอยู่ นี่ไงเอาไปก่อนหนึ่งตัวมึงอะ มาดิ จะว่าเดี๋ยวกูไปโอ้โห มาเป็นคณะไอ้เหี้ย มาเป็นคณะเลย เฮ้ยพวกมึงเป็นคณะเลยเหรอเฮ้ย
เอาเลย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 ยิงกันแล้วยิงกันแล้วยิง
สวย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 เอาอะไรยิงวะ
เลยเอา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 เลย
ไหนมันเอาอะไรยิงวะเอ็ดมิน เอ็ดมินอย่างปั่นไหนอะ ไหนอะเห็นช่วยยิงเลยเอ็ดมิน เอ็ดมินนึกว่าจัด
แล้วเมื่อไหร่จะแจกของนะเฮ้ย
มีไงก็กำลังแจกก็ใจเย็นดีหนุ่ม
โอ้โห
ไอ้เหี้ยจะไปล่าสตรีมแม่ง
ว้าย
รออยู่นั่นแหละ
นี่ครับวิธีโดดที่ถูกต้อง
ชนะด้วยมามาเดี๋ยวช่วยด้วย
วิธีโดดที่ถูกต้อง
เอาเลยเอาเลยวิ่งเลยวิ่งตาม
ไหนวะ
เร็วเร็วเลย
สวยสวยสวย สวยช่วยด่วนช่วยด่วน
เอาเลยเอาเลย
ช่วยด่วนช่วยด่วนช่วยด่วน
เอาไอ้เอามัน
ตัวไหนตัวไหนบอกตัวไหนบอก
ทุกตัวเลยทุกตัวเลยทุกตัวเลยมันโดนทุกตัวมันโดนทุกตัว
ไหนวะยังไม่เห็นยิงเลยมันวิ่งมั่วจัด
นิ่มขนาดนี้มันคนละขี้กันวะ
ปืนเหี้ยอะไรเนี่ยโคตรแรงเลย
อ่าเย็นนี่โดนเย็นนี่โดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวแม่ปืนหยุดเวลาแป๊บนึงเดี๋ยวปืนหยุดเวลา
สวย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  เอ็นมีช่วยกูเต็มที่ไป เอ้าสองไอ้แตก
จัดไปสามแล้วเหรอ
เฮีย มึงลงมาวัดกับกูสักตัวดิเฮียไม่ใช่แบบ
ทำคลิปเลยที่พวกมึงจะให้เขาได้คลิปนะมึงนี่พวกกะโหลก
โอ้โหได้คลิปแล้ว เอ็ม พี แตกแล้ว
อ่ะแล้วแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยสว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 ยแตงหมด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 
ไอ้แอดไอ้สัตว์เป็นคุยเป็นโลก
อุ้ยแอดเฮียไปแอดมินเฮียไป
นี่มันขนาดนี้มันคนลึก
มาดิเฮียนี่เฮียไปมาดิใส่กูไม่กลัวนะ
อันนี้ให้วัดให้วัดวันออนวันนะวะ
อ่าออนวันขอออนวันเฮ้ยอย่าเสือกอย่าเสือกเออ
มีอีกไหมงามไส้
มาดิ
มันคนลึกขี้
วัดไหมสัตว์มาวัดเลยแตกสามเซตนะโอ้โหไอ้แอดมินเอาไปคืนเขาเล่ด่วนเลยเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ทิ้งเลยทิ้งเลยเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บ
เอาได้ได้ได้
ทิ้งเลยเดี๋ยวไปเก็บ
เหี้ยมีหนึ่งเหี้ยเลยเอาจริงว่าถ้ากูเป็นลูกเซิร์ฟนะกูด่าไหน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 เฮ้ยไม่เอาไม่เอามันเหี้ยไปแอดมินแอดมินเหี้ยเจินพิสัตว์เอาผมทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
ได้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 
ไอ้เหี้ยทิ้งด่วนนะไอ้เหี้ย
ไอ้มึงจะแจกของ
อย่างนี้มันเหี้ยไปทุกคนอย่าไป
สตรีมเขาทำคลิปมาอยู่ก็จะกำลังแจกไง
อย่าไปเหี้ยเลยผมบอกเลย
ไปยังแอด
ต้องวัดแล้วเฮ้ยต้องวัดแล้วนาย
ต้องวัดแล้วจริงๆมีคนเดียวอ่ะต้องวัดแล้ววันวันแล้ว
ไอ้เหี้ยมันกะ
เอเพกูเหลืออยู่ห้าสิบมันพันยาไม่
เออติดติดติด ไอพีเอสผมเอ้ยมันมี ไอ พี เอส บอกได้เหรอวะไม่เห็นมีเลยอ๋อตรงกลางนี่หว่า
เข้าโซนแล้วมันเข้าโซนแล้วมันเข้าโซนแล้วมันเข้าโซน
ไหนวะเข้าโซนแล้วผมว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์นะไว้เจอคลิปอะไรต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็แอดมินมันปั่นๆนะ เออแต่ว่าถ้าถ้าไม่มีคนมาทำคลิปมันก็ไม่มีอะไรอย่างงี้นะเออผมว่ามันก็เอาสนุกกันแหละนะอย่าไปซีเรียสกันนะครับใครก็อย่าไปด่าแอดมินเขานะเขาขำๆโอเคบ๊ายบายนะครับทุกคน